หัวพร้อมคนพร้อมครับหัวพร้อมคนพร้อมกรรมการสั่งไปหัวกรรมการสั่งไปหัว หัวต่อหัวต่อเขานะครับหัวต่อหัวต่อเขานะ ต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณีครับต่อหัวต่อเขาได้เสียทุกกรณี
คนใกล้กัน
นิลงามกระดูกเหล็กเป็นไฟแดงนะครับ ดำขุนพลเป็นไฟน้ำเงินนะครับ น้ำเงินเป็นดำนะ
เอาละ เดี๋ยวปิวแล้วเตรียมหัวดินนะว่า
เอา ไหนแดงไหนดำมันเอาเอาดิดำดอดำดอดำดอ
เอาแล้วเก่งเหมือนกันเฮ้ย
สองลงคนเดียว
แดงนี่จะดูสูงสูงนะครับสูงสูงนะ
สองลงคนเดียว
เขาแบะเป็นแดงอยู่ซ้ายมือนะครับซ้ายมือแดงนะซ้ายมือแดงนะ
เอา โค้ไปสองแล้วนะ
มือเขาแบ้
ไอ้แม่ตัวไหนวะเนี่ย
เขาแบะซ้ายมือซ้ายมือเป็นแดงซ้ายมือเป็นแดง เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แม่จะพูดบอก
เดี๋ยวพูดกันที่หูดังสีส้มๆมันนะ ที่ใส่จมูกสีส้มๆมันนะ
หัวถือหัวตะเขาอยู่นะครับถือหัวตะเขาอยู่นะ
เราหูว่าไอ้แม่มันจะชนะเนี่ย
ใครไปหูยัง
เขาแบะ วินสีส้มๆนี่นะครับเป็นไฟแดงนะวินสีส้มๆนี่นะ
ใครหูกับใส่เขาจะเนาะ
อยู่ในแดงดำ
วินสีส้มๆนี่เป็นไฟแดงเขาแบะนะครับ จืดนิลงามกระดูกเหล็กนะ
สมมุติก่อนนะ 32ลงได้ไหมสมมุติก่อน
ดำจี้ไป
แม่ต่อดิ
ดำเรียวมา
ยาวลงไหม สีส้มๆ
สมมุติก่อน ยังไม่เล่น
สมมติ
ว่า
32ลงได้ไหม เดี๋ยวสมมุติต่อไปว่า2นี่มีคนรอง อ๋อ สมมุติไปเนาะ แต่32
เฮ้ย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 
สมมติว่าต่อ2แล้วนะ สมมติเราแบกต่อ2นะ
ดำ
เฮ้ย2ต่อได้
ขวามือนะตัวดำขวามือนะแดงเข้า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 ไปแล้ว แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว แดงได้ไม่เดียวแดงได้ไม่เดียว
เกียรติฝ่ายน้ำเงิน
ที่เดียวเลยนะที่เดียวเลยนะ ที่เดียวเลยนะที่เดียวเลยนะ บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ บอน่าจะมีปัญหานะครับบอน่าจะมีปัญหานะ อ้าวแดงชนะเลยครับแดงชนะเลย แดงชนะเลยนิลงามกระดูกเล็กนะครับ
ก็ สมเหตุสมผลสมความสนุกแล้วก็
3 นาทีนะครับ 3 นาทีนะ
ตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับพี่น้องครับ เกมกีฬา การเล่นก็มีแพ้มีชนะเท่านั้นนะครับ ก็ปิดท้ายกันด้วยความมัน
ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ฝ่ายแพ้ครับ
ในคู่สุดท้าย